สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจมส์นครปฐม FC นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับการสอนวิธี แยกบล็อกหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในการวิธีดูบล็อกไหลแตกสอขีดหนังสือไหลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับก็ มาเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ หรือว่าเหรียญรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับ จัดสร้างในปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ก็ เรื่องวิธีดูแยกแยะเก๊แท้นะครับ และก็การแยกแยะบล็อกสอขีดแล้วก็สอขีดหนังสือไหลนะครับ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมได้สอนดูไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแยกอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ก็เป็นบล็อกไหลแตกครับ หลักการง่ายๆครับ วิธีดูเก๊แท้เหมือนเดิมครับ เราจะมาทบทวนกันแบบไวๆนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ พื้นเหรียญเป็นแอ่งกระทะนะครับอ่าผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับผมนะ ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือ ตัวยันนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึง ตัวหนังสือคมชัดนะฮะ รอยบังคับบล็อก ทางด้านขอบเหรียญนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ที่คล้ายๆรอยตะไบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ส่วนใหญ่ ส่วนมากจะมีทุกเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ รอยบังคับบล็อกขอบปิ้นนะครับ เล็กๆน้อยนะครับ อ่า ไม่มากก็น้อยนะ ขอบปิ้นนะครับ นะครับผมนี่นะครับ ขอบปิ้นจะต้องมี รอยบังคับบล็อกจะต้องมีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ บล็อกนี้ชื่อว่าบล็อก อ่า บ่าแตกไหล อ่า บ่า ไหลแตกสอขีดหนังสือไหลนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ วิธีดูนะครับ ก็คือบล็อกสอขีดหนังสือไหลนะครับ ก็จะเป็นคำว่ารุ่นสุดท้ายนะครับ สอเสือนะครับ หางเสือมีเส้นแตกยาวจนถึงตัวยันนะครับ ผมตัวหนังสือนะครับ จะมีการไหลของตัวหนังสือเป็นสายฝนแบบนี้นะครับ อ่า อยู่ทั้ง คำว่ามูลนิธิสารานุเคราะห์นครปฐมเนี่ยนะครับ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ จะไหลทั้งทั้งทั้งประโยคเลยนะครับ นี่นะครับ ไหลทั้งประโยคเลย นะครับ แล้วก็บ่าแตกก็เพิ่มมาแค่จุดนี้ครับ ทางด้าน อ่าบ่าหรือว่าไหล่นะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับ ทางด้าน อ่า ทางด้านขวามือของเราแล้วกัน ขวามือของเราเนาะ ซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ จิกอยู่ตรงนี้นะครับ คมๆหนึ่งเส้น เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเส้นไหล่แตกนะครับ ผม นี่ฮะเป็นบล็อกอีกหนึ่งบล็อกที่พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับนะ หายากกว่าสอขีดนะ หายากกว่าสอขีดนะครับ ผมส่วนเรื่องราคานะครับ ก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ บวกลบกันตามสภาพและความพึงพอใจสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเบสิกเหรียญนะครับ ดูเหมือนกันหมดนะ เหรียญรุ่นสุดท้ายแค่เพิ่มจุดนี้มาจุดเดียวนะครับ อ่า แล้วผมก็ลืมบอกนะครับ เรื่องตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ตัวตัดจะมีรอยฟันเฟืองนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมสอนดูหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรอยฟันเฟืองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวตัดโกหกไม่ได้นะครับ เหรียญทุกเกจิคณาจารย์ จบตัวตัดหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกจิหลวงพ่ออะไรหรือว่ารุ่นอะไรนะครับ จบตัวตัดนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ของเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่พบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพจของ อ่า ช่องของเรานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการ อ่า ศึกษาก่อนสะสมเกี่ยวกับพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับ เมืองไทยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร เกจิอะไรรุ่นอะไรนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปลงบ่อยๆนะครับ หลายๆเกจิคณาจารย์หลายๆรุ่นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมเนาะ เป็นเกราะป้องกันนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับผม เกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คลิปสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า สำหรับท่านใดมีวัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่อยากจะปล่อยต่อนะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ หรือว่าส่งมาทางเฟซเจมส์นครปฐมนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ หรือว่าแอดไลน์นะครับ เจมส์ขีดขีดแปดแปดห้าห้านะครับ ผมสามารถแอดและส่งรูปพระมาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆน่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยเนาะนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ